สวัสดีค่ะ ชื่อสิริลักษณ์ แซ่เเต้นะคะ เป็นคุณครูระดับชั้นมัธยมค่ะ สอนในรายวิชาศิลปะนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงวิจัยเรื่องการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ทางการเรียนของวิชาศิลปะ ด้วยกิจกรรมการเรียนรู้เทคนิคการสร้างสรรค์ผลงานด้วยสีโปสเตอร์นะคะ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยค่ะ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยครั้งนี้นะคะ เพื่อพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ทางการเรียนของวิชาศิลปะ ด้วยกิจกรรมการเรียนรู้เทคนิคการสร้างสรรค์ผลงานด้วยสีโปสเตอร์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยค่ะ สรุป ผลการทดลองในครั้งนี้นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ ก็จะสังเกตเห็นว่าในเรื่องด้านความถูกต้อง ด้านการจัดองค์ประกอบ ความคิดริเริ่ม การสื่อความหมายเนี่ยจะมีค่าเฉลี่ยที่ 2.5 และก็มีค่าร้อยละมากกว่า 80 ซึ่ง เกินมาตรฐานที่เราตั้งไว้ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ดี แต่ยังมีด้านความละเอียดละออนะคะ ที่น้อยกว่า 2.5 และมีค่าร้อยละไม่ถึงร้อยละ 80 ตามสมมุติฐานที่เราตั้งไว้ ดังนั้นก็จะพบว่านักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจถึงหัวข้อการปฏิบัติงานเป็นอย่างดี รู้จักการจัดองค์ประกอบได้อย่างเหมาะสม มีความกล้าคิดกล้าทำในสิ่งใหม่ๆ สามารถถ่ายทอดผลงานให้ผู้อื่นรับรู้ แต่ยังต้องมีการพัฒนาความประณีตความใส่ใจให้มากยิ่งขึ้น เพื่อฝึกทักษะให้นักเรียนเนี่ยรู้จักสังเกตรายละเอียดในการทำงานให้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นภาพผลงานกิจกรรม การเรียนรู้เทคนิคการสร้างสรรค์ผลงานด้วยสีโปสเตอร์ของนักเรียนนะคะ ซึ่งผลงานอันนี้ค่ะ ก็จะแบ่งเป็นช่องๆนะคะ แต่ละช่องเนี่ยก็จะมีเทคนิคการสร้างสรรค์ผลงานที่แตกต่างกัน ไม่ว่าการจะเป็นจุดสี การระบายเรียบ การขูดสี การใช้ฟองน้ำนะคะ การตัดเส้น แล้วก็สุดท้ายนักเรียนก็จะได้คิดค้นการ ใช้เทคนิคของตัวเองนะคะ ค่ะ เมื่อได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆ แล้วก็จะให้นักเรียนเนี่ยนำเทคนิคเหล่านั้นเนี่ยมาสร้างสรรค์เป็นผลงานของตนเองนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะเอาเทคนิคหลากหลายเนี่ยมาผสมผสานเกิดเป็นภาพวาดของตนเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในห้องนะคะ คุณครูก็จะมีการสาธิตหน้าชั้นเรียนนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยทำไปพร้อมๆกัน เพื่อเราจะได้รู้ว่านักเรียนเนี่ยมีปัญหาหรือข้อสงสัยตรงส่วนไหนในแต่ละขั้นตอน เราจะได้ไปทำงานไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ